ส่งมอบ MU-X ตัวใหม่ล่าสุด Phantom Collection นะคะ วันนี้สีขาวมุกสุดหล่อของเรานะคะ ตัวท็อปเครื่อง 3,000 ใครที่ชอบภายในเบาะหนังและรออยู่นะคะ วันนี้พลาดไม่ได้เลยสำหรับรุ่นนี้ คันนี้มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยลูกค้าเดินทางมารับนะคะ หลายร้อยกิโลเลยมารับเองถึงที่ดาวน์ไป 350,000คุณลูกค้าคะมีงบเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ปรึกษาเซลเลได้นะคะ ยินดีให้บริการอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเซลเลได้มีไฟแนนซ์ไปเซ็นทั่วประเทศ ไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight ในตัวแล้วก็เป็น auto high beam สามารถปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ตัวในส่วนของไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเป็น LED นะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆเป็นล้อแม็กขอบ 20 สีดำ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อนะคะ เป็น ตัวแต่งนะคะ เป็นล้อ TE งาน Pro Max นะคะ สีเทากัน แล้วก็ใส่เป็นงานยาง Toyo S3 แบบนี้นะคะ ใครชอบสเต็ปนี้จัดได้เลยสอบถามมาได้นะคะ ตัวท็อปตัวนี้นะคะ จะบิวมาในส่วนของไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ มีตัวช่วยเตือนขณะจะเลี้ยวด้วยนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะคะ ภายใน อย่างที่เห็นนะต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีโหลดด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกใส่โช้ค Profender sub tank แล้วก็ปรับระดับโหลดหน้า 1.5 หลัง 2 ตัวนี้จะมี keyless มาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับตัวท็อปนะคะคุณลูกค้าค่ะภายในหรูหราตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ในรูปลักษณ์ของสีดำทั้งคัน แล้วก็ตัวเบาะเป็นระบายความร้อน Coolmax หน้าจอขนาด 9 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วนะคะ แล้วก็แอร์เป็นในส่วนของออโต้แยกอิสระเรียบร้อยนะคะ ปรับระดับความเย็นได้ตามความชอบของลูกค้าทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ multifunction มาครบเลยนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะควบคุมในส่วนของตัวนี้หน้าจอ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็น ควบคุมความเร็วแล้วก็ตัวเรือนไมล์ข้างหน้านะคะ แล้วก็มีตัว Adaptive Cruise Control มาด้วยเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้ เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งผู้โดยสาร ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเราเลือกใส่พรมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วในการใช้งานก็คือเช็ดถูง่ายสะดวกมากๆนะคะ แค่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็คือสะอาดเลยนะคะ ส่วน ข้างๆนะคะ แผงข้างของประตูรถจะเป็น piano black สีดำแบบนี้นะคะ กระจกสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดและพับไฟฟ้าได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้เนาะภายในกว้างมากนะคะ7ที่นั่งแต่ว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าพอสมควรนะคะ ข้างหลังนี้มาขออนุญาตโชว์นิดนึงนะคะ มีในส่วนของชายล่างด้วยลูกค้าเพิ่มเติมเป็น Kevlar แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน รุ่นนี้จะมีstep sensor ให้แล้วนะคะ ลูกค้าก็คือใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องใช้มือเปิดประตูก็ใช้งานได้เหมือนกัน ข้างหลังวางของได้เยอะมาก ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่โช้คก็คือเราจะให้โช้คเดิมกลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะพิเศษมากๆลูกค้าเพิ่มในส่วนของท่อมาด้วยนะคะ แอบซิ่งนิดนึงนะ มีท่อแล้วก็ท่อเดิมให้กลับด้วยขนของได้เยอะมากๆนะคะ7ที่นั่งนี่ขนาดว่ามีของกลับเพียบเลยก็ยังสามารถนั่งได้3ที่นั่งเลยเนาะประมาณนี้ในการเก็บก็นี่เลยกดตรงนี้ หรือว่าจะกดด้านหน้าก็ได้ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของรุ่น MU-X Phantom Collection นะคะ ก็รอรถเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ การันตีการทำงาน จ่ายยอดขายทุกเดือนนะคะโซเลเป็น top sales ที่นี่ อยากให้ทำคลิปไหนรุ่นไหนลูกค้าอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรปรึกษาโซเลได้เลยตอนนี้ขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Let's see.